เนื้อนี้นะครับไม่มีในรายการลุ้นเนื้อนาบางคนยกปลังไปนะครับก็บอกว่าเอาไปลุ้นเนื้อไม่สวัสดีครับผมผมประสินอินดี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ผมเอารุ่นนี้เลยนะครับโอ้โหนะครับสวยๆเลยเอารุ่นนี้มาให้ทุกคนได้ดูนะครับตัวอย่างเหรียญนะครับเป็นเหรียญรุ่นนะครับเป็นเหรียญรุ่นเจริญทรัพย์พูนทวีนะครับจากตำนานหลวงปู่แสนสู่หลวงพ่อพัฒน์นะอ่าเหรียญจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเหรียญจะเป็นแบบนี้เลยและรุ่นนี้นะครับได้ทำพิธีการปลุกเสกนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหกนะครับเป็นการปลุกเสกน้ำเลิกเฉยๆจะปลุกเสกอีกครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเป็นวันเลิกงามยามดีที่จะปลุกเสกรุ่นนี้ออกมาแล้วนะครับรอติดตามนะครับบอกได้เลยว่าสวยมากๆใครที่ บูชาหลวงปู่แสนอยู่นะครับน่าจะเคยเห็นเหรียญของหลวงปู่แสนด้วยนะเหรียญของท่านจะสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้ทีมงานได้มาสร้างของหลวงพ่อพัดสร้างแค่รุ่นเดียวนะครับแล้วรุ่นต่อไปอาจจะเป็นหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะโอเคนะครับฉะนั้นนี่เลย เป็นเหรียญนำฤกษ์นะครับสองกล่องนี้เหรียญนำฤกษ์เอามาให้ทุกคนได้ดูกันเหรียญนำฤกษ์นี้นะครับมีการสร้างอยู่แค่ นะครับอยู่แค่สามร้อยสามสิบสามกล่องเท่านั้น สามร้อยสามสิบสามกล่องแปลว่าสามร้อยสามสิบสามองค์นะทำบุญนะครับร่วมทำบุญราคาเอ่อหกร้อยนะครับอยู่ที่วัดในพิธีนำฤกษ์นะครับก็ได้กล่องกล่องหนึ่งมานะแล้วก็มีใครไปอขอตัดหน้างานมานะครับแล้วผมก็ไปขอแบ่งปันเขามานะบอกได้เลยว่า ราคาก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราอยากจะได้หนึ่งในสามร้อยสามสิบสามองค์เพราะว่าเป็นเนื้อแบ็คนะครับแบ็คอะไรนะผมก็ลืมนะโอ้โหเหรียญน้ำดำนะครับจากนั้นเรามาดูกันนะครับก็บอกว่าลุ้นหน้ากากทองด้วยนะลุ้นงานหน้ากากด้วยว่าใครจะได้หนึ่งในสามสิบสามอ่ะวันนี้นะครับเหรียญนี้ผมลุ้นมาในรายการเขานะครับในไลฟ์สดเขาลุ้นมาเรียบร้อยแล้วนะผมจะให้ทุกคนได้ดู ไปทีละนิดนะครับศึกษาไปทีละหน่อยนะครับผมได้กล้องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ซูมดูชัดๆเลยนะครับแสงไฟนะอาจจะมืดไปหน่อยนะแต่สวยงามมากๆนะครับเหรียญจริงสวยงามมากๆอ่ะมาดูไฟกัน นะครับ สวยจริงๆนะครับเหรียญรุ่นนี้อ่ะดูกันนะเขาบอกว่าเนื้อแบ็คโกโรเดียมสวยมากนะครับสวยมากอ่ะมาดูหน้าหลวงพ่อกันนะครับรุ่นนี้ นี่นะครับเป็นเนื้อพิเศษนะเป็นเนื้อพิเศษนะครับ เขาบอกมีงานหน้ากากด้วยเดี๋ยวเรามาลุ้นงานหน้ากากกันนะ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับอายุเก้าสิบเก้าปี นะ วัดห้วยด้วนเรียบร้อยนะครับไปดูด้านหลังโอ้โห นะครับ นี่แหละครับรายการข้างหลังนะครับเขาเรียกว่าสิบสองนักษัตรนะครับโอ้โหเนื้อนี้นะครับไม่มีในรายการลุ้นเนื้อนะบางคนยกปลังไปนะครับก็บอกว่าเอาไปลุ้นเนื้อไม่มีเนื้อนี้นะครับเนื้อนี้จะมีแค่ เป็นเหรียญแจกในเหรียญนำฤกษ์นะครับทำบุญนะทำบุญราคาที่ผมบอกไปนะครับอ่ะมาดูกัน โอ้โหตรงกลางนะครับข้างบนนะครับเป็นหมูนะครับเป็น ปีหนูปีเสือ นะปีกระต่ายนะครับครบสิบสองราศีสิบสองนักษัตรเลยเหรียญนี้นะครับเลข number อยู่ข้างล่าง นะเลข number สองสามศูนย์นะครับสองสามศูนย์อ่ะดูกันไปนะครับทีละน้อยโอ้โหเหรียญรุ่นนี้บอกได้เลยว่า มีไว้นะครับไม่เสียดายเลยนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิริมงคลนะต่อต่อตัวเรานะครับมีนักษัตรสิบสองนักษัตรติดตัวเราเนี่ยนะครับถือว่าเป็นสิริมงคลมากๆอ่ะยังไงซีลก็แตกแล้วนะครับผมขออนุญาตเอาจับเหรียญจริงเลยนะ นี่นะครับ ดูใกล้ๆนะครับแววตาของหลวงพ่อ นะ เหรียญจริงจะออกแล้วนะครับเหรียญจริงจะออกแล้วเขาเรียกว่าเป็นเหรียญรุ่นอ่ารุ่นเนื้อนะครับในพิธีนะปลุกเสกนำฤกษ์อย่างที่ผมบอกเลยนะครับวันที่ยี่สิบหกเมษายนเมื่อกี้ได้ปลุกเสกนำนำฤกษ์ไว้ที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้เหรียญนี้ออกมานะครับส่วนปลุกเสกจริงเมื่อวันที่เก้านะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับแล้วก็เราจะได้ เอาเนื้อเงินรายการลุ้นเนื้อเอามาแบ่งปันมาลุ้นกันนะครับแต่เนื้อนี้สร้างแค่สามร้อยสามสิบสามองค์เท่านั้น โอ้โหสวยมากๆนะครับสวยมากๆแต่วันนี้นะครับที่ผมมาทำรายการไม่มีแค่นี้แน่นอนที่จะเอามาให้ทุกคนได้ศึกษานี่นะครับเป็นลุ้นเนื้อซีนเดิมเนื้อแบคโกโรเดียมนะครับโอ้โห มาเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นงานหน้ากากไหมนะได้ยินว่าเขาตามหางานหน้ากากอยู่นะถ้าใครได้งานหน้ากากทองเขารับซื้อกันอยู่ที่ เจ็ดแปดพัน นะครับอ่ะมาเราจะเป็นหนึ่งในสามร้อยสามสิบสามไหมขออนุญาตแกะเลยนะครับอดใจไม่ไหว นะ จากหลวงปู่แสนนะครับ สู่ หลวงพ่อพัฒน์นะ จำชื่อนี้ไว้ให้ดีนะครับเจริญทรัพย์พูนทวีนะครับ มาลุ้นเนื้อกันนะครับลุ้นเนื้อกัน ลุ้นหน้ากากกันนะครับ โอ้โห นะครับ หน้ากากเหมือนกันเลยนะครับเป็นงานเดียวกันเลยนะครับไม่ใช่งานหน้ากากนะ อ่ะไม่ใช่งานหน้ากากนะครับเหรียญนี้ โอ้สวยเหมือนกันนะครับสวยไม่ต่างกันเลย นะ ด้านขอบนะครับด้านขอบเนี่ยจะลงยาน้ำเงินนะครับลงยาน้ำเงินนะส่วนด้านหน้านี้เป็นชุบอ่าน่าจะ ชุบทองหรือเปล่านะครับอ่ะ โอเคด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับเหมือนกันเลยเป๊ะๆมาลุ้นเลข number กันนะครับว่าจะได้เลข number อะไรกันนะ เลข number สองห้าสี่ นะครับสองห้าสี่โอ้โหเหรียญนี้ก็สวยนะครับเหรียญนี้ก็สวยผลรวมเป็นสิบเอ็ดนะครับสองห้าสี่นะเหรียญสวยจริงๆนะครับโอเคนะครับวันนี้เราได้ดูกันทั้งหมดสองเหรียญนะครับเหรียญเลข number สองห้าสี่และเลข number สองสามศูนย์นะครับสองสามศูนย์ นะ สวยๆนะครับให้ทุกคนได้ดูได้ศึกษากันบอกได้เลยนะครับว่ารุ่นนี้อนาคตไกลนะทีมงานที่เขาสร้างนะครับตามกันมาตั้งแต่หลวงปู่แสนนะใครที่เขา เล่นบูชารุ่นนี้อยู่แล้วนะครับก็ตามกันมาเก็บมาบูชากันเยอะนะครับฉะนั้นถ้าเรามีนะครับก็เอาเก็บไว้พกติดตัวก็ดีนะครับติดตัวเองไว้นะเพื่อเป็นสิริมงคลเผื่ออนาคตนะครับมีราคาขึ้นยังไงอะไรประมาณนี้ก็ค่อยว่ากันไปอีกรอบหนึ่งนะนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับจะให้ดูตัวอย่างเหรียญที่บางคนเขาเก็บสะสมนะครับบางคนเขาเก็บสะสมนี่อย่างนี้เลยนะ เหรียญของหลวงปู่แสนนะครับเหรียญของหลวงปู่แสนนะ โอ้โห สวยๆกันทั้งนั้นนะครับสวยๆกันทั้งนั้นเลย อ่ะ โอเคนะครับคลิปนี้นะครับก็ ถือว่านะครับอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็ฝากขอบคุณด้วยที่รับชมกันมานะครับฝากกดติดตามผมด้วยส่วนเหรียญนี้นะครับเจริญ เจริญทรัพย์พูนทวีหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมอันนี้คือเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะนะเป็นอยู่ในรายการจองนะครับ นะเดี๋ยวให้ดูอีกนะครับรายการรุ่นเนื้อว่างั้นอ่ารายการรุ่นเนื้อจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวมาดูกัน นะ นี่นะครับอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นเนื้อเงินนะเนื้อเงินลงยาแดงนะครับขอบน้ำเงินนะด้านหลังอ่าลงยาน้ำเงินแล้วก็ล้อมรอบเป็นเนื้ออ่าลงยาแดงนะโอ้โหสวยจริงๆนะครับอันนี้ลงยาน้ำเงินพื้นหลังน้ำเงินนะโอ้โหสวยๆนะครับสวยๆสวยทุกเหรียญเลย นะ ผมก็ใจร้อนแล้วแหละนะครับอยากจะดูเหรียญจริงละนะรอวันที่ รอวันที่เก้าเมษาพร้อมๆกันนะครับเก้าเมษาไปพร้อมๆกันเราอาจจะได้ชมเหรียญสวยๆนะค่อยเอามา ศึกษานะครับมาศึกษา นี่นะครับเหรียญจริงเขา เหรียญตัวอย่างนะครับตอนนี้ นี่นะครับโอ้โห อันนี้น่าจะเป็น หน้ากากทองนะครับนวะหน้ากากทองหรือเปล่านะ โอ้โหโอเคนะครับ ฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับผมประสิทธิ์อินดี้นะครับขอให้บุญบารมีนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะวัตถุมงคลทั้งหลายที่ท่านได้บูชาอยู่นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาท่านอยู่นะครับขอให้ท่านนะครับจงมี สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดสมหวังสมปรารถนา รวยๆปังๆนะครับส่วนผมประสิทธิ์อินดี้นะครับวันนี้ขอ จบรายการแกะกล่องส่องพระนะครับไว้เพียงแค่นี้เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับผมพระสินอินดี้วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับสวัสดีครับ